อ่ะเริ่มก่อนเลยค่ะฝันรักห้วงนิทรา
ครับวันนี้ก็เป็น
เป็นยังไงบ้างคะวันนี้
เรื่องยามงามดีครับฝันรักห้วงนิทรานะครับผมวันนี้เราแถลงข่าวว่าเราจะ on air แล้วครับ on air กันแล้วก็เรียกว่าเป็นนิมิตหมายดีครับที่เราจะได้ดูซีรีส์ร่วมกันแล้ววันนี้ก็มาดูเรียกว่ามาดู trailer พร้อมกันด้วยนะครับเป็นตัวเต็มๆเราเห็น teaser ปะปลายมาละหลายๆคนพูดถึงว่ามีภาพเป็นภาษาอังกฤษอะไรกันแต่วันนี้เราได้มาดูกันเต็มๆครับแต่ก็จริงๆวันนี้เรามาเตรียมชุดนอนนะครับก็เลยสงสัยว่าเอ๊ะผู้บริหารทำไมถึงมาใส่ชุดนอนจริงๆทุกคนใส่ชุดนอนนะครับแต่อันนี้เขาโชว์ใส่โชว์กัน
ใส่โซ
เขาโชว์กันผมเปลี่ยนไม่ทันครับ
งั้นเดี๋ยวขอให้น้องๆแนะนำตัวแล้วก็แสดงรับบทเป็นอะไรกัน
ได้ครับ ได้ครับ
สักรอบ
เริ่มฝั่งนี้นะครับ
สวัสดีค่ะเฟย์กัญญาพัฒน์รับบทเป็นดาหวันค่ะ สวัสดีค่ะ เมยดาค่ะรับบทเป็นคิมหันค่ะ
สวัสดีค่ะพลอยน้อยรวินทีลาค่ะรับบทเป็นดอกรักค่ะ สวัสดีค่ะ แพรเนรินยาค่ะ รับบทเป็นหมอแพมค่ะ
จริงๆวันนี้เนี่ยก็คือแฟนคลับก็คือมากันแบบโอ้โหหนาแน่นแล้ว
จริงไม่คาดคิดว่าจะมากันหนาแน่นขนาดนี้ครับตกใจเหมือนกันครับก็จริงๆขอบคุณแบบแฟนๆที่ให้การตอบรับที่รักน้องๆด้วยครับใช่
ต้องถามคุณเซนก่อนเลยกดดันหรือเปล่าก่อนเรื่องนี้
กดดันครับ <laughs> กดดันอยู่แล้วครับแต่หลายคนก็บอกว่าด้วยความว่ามันเป็นเรื่องเกี่ยวกับฝันๆเนาะนะครับผมมันจะมีความแฟนตาซีเล็กๆว่าเราจะทำแฟนตาซีออกมาเป็นยังไงอะไรเงี้ยก็เลยแอบกดดันเล็กๆแล้วก็ด้วยกระแสของเรื่องแรกของเราเราทำไปที่สีชมพูเองกระแสดีมากพอมาเรื่องนี้ก็กดดันพอสมควรครับ
เรื่อง production CG ยังไงคะ
เอาตรงๆนะครับคือตอนแรกอ่ะเราไม่มี CG ขนาดนี้ครับตอนแรกที่คุยกันว่าจะทำอ่ะเราจะเป็น feel แบบช่วงฝันๆตัดๆนะครับไปตาม location ต่างๆแต่ว่าหลังจากที่เราหลายๆคนจะรู้ว่าเราเพิ่งผ่านลางสังหรณ์มาเรารู้สึกชอบ CG ครับก็เลยเอามาลองใส่ดูน้องๆก็ เก่งครับเล่นได้ครับ <laughs> น้องๆก็เก่งครับ
ก็คือติดใจ CG แล้ว
ใช่ครับ
อ่ะถามถึงเคมีก่อนเลยเอาเคมีก่อน
ครับ
เป็นยังไงบ้างคะกับเคมีที่เราได้เห็น
จริงๆคู่นี้ครับตั้งแต่ cast เป็นคู่ที่เราเห็นกันมาตั้งแต่ cast ครับเรารู้สึกว่าเขามี energy บางอย่างที่จูนหากันการเล่นการส่งอารมณ์อะไรบางอย่างที่เราไม่มีความน่ารักดีมีความเป็นตัวละครที่ใกล้กับตัวนิยายที่เรารู้สึกเราวางภาพเอาไว้ในหัวเรารู้สึกว่าปรับนิดปรับหน่อยได้เลยใช่ครับเพราะจริงๆก็จริงๆทั้งหมดเลยนะครับที่ไม่ใช่แค่4คนนี้ครับก็มีการเวิร์กช็อปกันโอ้หลายสิบครั้งอยู่เนาะหลายสิบครั้งน่าจะเกินถึง50ไหมน่าจะเกิน50ได้ที่มีการแบบไปเวิร์กช็อปเรียนการแสดงกัน
ค่ะ
มาแล้วก็มามีมาเวิร์กช็อปคุยกับผู้กำกับทำกับผู้กำกับจนมาเองหลายครั้งอยู่นะครับเยอะเยอะอยู่ประมาณนั้น
เรียกว่าเคมีถูกใจ
ใช่ครับส่วนคู่นี้จริงๆคู่นี้ก็เป็นคู่ตามหาครับ คู่ตามหาวันนี้ได้เขามาก่อนแล้วเราก็ตามหาผมเปิดตอนเปิด
ใช่ค่ะ
cast กัน ก็ยังไม่ได้ที่ถูกใจ
ไม่ได้
100% สักทีหนึ่ง
ใช่
จนตามหากันจนเจอ ครับตามหากันจนเจอคู่นี้แต่คู่นี้เขาก็มีเคมีบางอย่างครับเขาจะมีแบบอย่างคู่นี้เขาจะมีความน่ารักแต่คู่นี้เขาจะมีลูกบางอย่างในแววตาของเขากันที่มีความคล้ายกันในการที่แบบว่าเหมือนส่งอารมณ์กันบางอย่าง
ตามหาดอกรัก ค่ะ
ที่เป็นลูกคู่กันที่ผมรู้สึกว่าคู่นี้ก็มีเสน่ห์มนต์สะกดบางอย่าง
อ่า
อะไรเงี้ยครับก็เลยรู้สึกว่า เขาเหมาะสมที่จะมาคู่กันแล้วก็ถ่ายทอดในเรื่องนี้ออกไปประมาณนั้นครับ
อ่ะสองสาวเป็นยังไงบ้างคะ วันนี้แล้วเนี่ยที่เราได้ดู trailer พร้อมกัน
ก็รู้สึกดีใจมากเลยค่ะ เพราะว่าเราอ่ะตอนที่เราถ่ายเราไม่ได้มีโอกาสเห็นขนาดนั้น พอมาตัดแล้วก็ยิ่งใส่ CG ก็เลยรู้สึกว่าโอ้โห คุ้มเหนื่อยหายเหนื่อยเลย
ใช่ก็ ตื่นเต้นมากๆค่ะ ก็เมื่อกี้ได้ดูพร้อมทุกคนเลยก็ ตกใจค่ะ ไม่คิดว่ามันจะออกมาสวยขนาดนี้ CG อ่ะเออแบบตื่นเต้น
แล้วรอไหมคะเดี๋ยวมีรอบ premiere เราจะเตรียมตัวกันยังไงคะรอบ premiere
ก็ รอบ premiere แล้วก็คงต้อง
แต่ว่าคือน่าจะต้องเตรียมตัวรับเปลือกทุเรียนซะหน่อย น่ารุนแรง
ใช่เพราะว่า ตรงนี้เขาจะโดนหนักหน่อย
นี่เขาเก่งแล้วนะกลัวใครหลุด spoil อ่ะ
ไม่ว่าผมสบายครับเพราะว่าผมก็ตัว spoil เลยครับ
ส่วนทายาทนะคะแล้วอยากให้เป็นแฟนนะคะเตรียมตัวยังไงบ้างมาเจอเรา รอบ premiere ที่ใกล้จะถึงแล้ว
ก็ เตรียมทิชชู่ให้พร้อมค่ะ
ก็ ใช่ถูกต้อง
ทิชชู่
อย่าดม
ไม่เสียน้ำตาแน่นอน
แสดงว่า EP แรกก็คือแบบครบรสแน่ๆมาเลย
ใช่ค่ะใช่ใช่ค่ะ
อ่ะฝั่งนั้นล่ะคะ
หมายถึงว่า
พร้อมยังไงบ้างวันที่
อ๋อ
ของแฟน
ก็จะบอกเลยว่าก็พร้อมทุกอย่าง พร้อมที่จะ
ใช่ค่ะ
ดูไปพร้อมทุกๆคนด้วย แล้วก็ ถ้าเกิดวันนั้นอาจจะมีเซอร์ไพรส์โชว์อะไรบางอย่างก็เดี๋ยวไว้ติดตามกันค่ะ
เอาแล้ว spoil นิดนึง
อะไรนะครับ
มีโชว์อะไรพิเศษนะ
วันนั้น
เรื่องว่ามีอะไรพิเศษพิเศษแน่นอนครับแอบมากไม่ได้จริงๆ
ค่ะ
อย่างเช่
นะครับผมแต่
น
ก็ในเรื่องของ production ดีกว่านะครับในเรื่องของแบบว่าจริงๆจริงๆใน
ค่ะ
EP 1เราเตรียมความพิเศษ EP 1ไว้อยู่แล้วนะครับเราอยากจะให้ทุกคนเห็นเรียกว่าครบรสในเรื่องราวว่าเราจะได้ดูในเรื่องนี้ได้ดูอะไรบ้างในทั้งเรื่องครับเราก็จะมีความแบบว่ามันจะมีกลิ่นของ love ที่ชัดๆตัวแบบว่า lovely ชัดๆตัวดราม่าชัดๆหรือว่าแม้แต่ตัวความแฟนตาซีที่มีความชัดเพราะว่าอย่างที่บอกว่าพอเขาเป็นตามชื่อเลยครับฝันรักห้วงนิทราในนิทราของเขาในฝันของเขาเนี่ยเขาจะไปที่ไหนก็ได้ เราจะเล่นอะไรก็ได้ในการเป็นความฝันก็อยากให้ทุกคนใช่ครับแฟนตาซีจ๋าอยู่ครับอยากให้ทุกคนลุ้นไปว่าใน
แฟนตาซีจ๋าไหม ช่วงนี้คือติดแฟนตาซีนะเซน
ผมเหรอครับ อาจจะเป็นเพราะว่าไปเล่นรณภูมิจุฑาเทพมา แล้วอาจจะติดแฟนตาซีคือผมสังเกตเหมือนกันว่าทำละครทำซีรีส์เราก็มีความแบบว่าเหมือนเราเล่นอะไรอยู่เราจะใส่สิ่งนั้นเข้าไปครับเช่นเดียวกันครับกับเรื่องนี้เองเราก็รู้สึกว่าเราใส่ความแฟนตาซีความสนุกสนานความที่มันมีความคือเวลาเราเขาฝันนะครับอย่างที่บอกว่าเขาจะโผล่ไปอยู่ๆจะโผล่ไปต้นไม้โผล่ไปอยู่บนน้ำโผล่ไปแบบอยู่ทางทุ่งหญ้า
มันมีความแบบ special ตรงไหนบ้างที่จะเป็นจุดที่ไปโผล่แล้วแบบเฮ้ยต้องว้าว
มันทำอะไรก็ได้ อันนี้บอกไม่ได้ครับ <laughs> เพราะว่าอยากให้ลุ้นทุก location ว่าเราโผล่ไปที่ไหน แต่ว่าจริงๆเราไปกันโอ้ทั่วฟ้าเมืองไทยกันเหมือนกัน พอสมควรครับน้องๆได้ไปต่างจังหวัดกันเยอะพอสมควรที่แบบเราไปถ่ายทำกันตามที่ต่างๆใช่ครับ
จังหวะจะเข้าได้
แต่อย่างที่บนเวทีให้สัมภาษณ์ไปคือจริงๆเวลาไปต่างจังหวัดนะครับน้องๆมักจะได้เล่น love scene เราไม่ต้องห่วงเลยครับน้องๆเล่นเก่งมาก love scene เลยตกใจเลยคือ
ได้เลยค่ะหมดเลย
ผมมาเล่น BL มาใช่ไหมหรือว่าไปเป็นแบบว่าเบื้องหลัง BL ที่เขาไปช่วยหลายเรื่อง เราก็รู้สึกว่า ปัญหาหนักมันคือการเล่น love scene แต่ว่าน้องๆกลุ่มเนี้ยครับ มันไม่มีปัญหาเรื่อง love scene เลย เราก็แบบตกใจเหมือนกัน แล้วถ่ายลื่นไหลใช่ไหมครับถ่ายลื่นไหลกว่าซีนปกติด้วย
ต้องถามเคล็ดลับแล้วเพราะอะไร
นั่นน่ะสิ
เราถึงได้ love scene กันแบบ
มันอาจจะเป็นเพราะความที่เราไว้ใจกันในการเล่นนะคะ เออเราไม่ได้ แบบ
เราค่อนข้างสบายใจที่จะเล่นด้วยกันแล้วเราสนิทกันด้วยในชีวิตจริงอะค่ะก็รู้สึกว่าเวลาเข้า love scene แล้วแบบ จังหวะมันไปด้วยกันหมดเลยมันไหล
มันไป
มันเป็นธรรมชาติมาก
แสดงว่าเรื่องนี้ก็คือ love scene ก็ไม่เบา
เยอะฉ่
ก็ระดับหนึ่งครับ
ฉ่ำ
ำฉ่ำมาก
อันนี้บอกฉ่ำ
ฉ่ำ
ระดับหนึ่งระดับหนึ่ง
แล้วคู่นั้นนะคะเคล็ดลับที่แบบ love scene เราแบบโอ้โหอย่างที่เมื่อกี้บอสบอกเลย
ของเราก็ฉ่ำเหมือนกันค่ะ แต่ว่าของเรานะอาจจะน้อยกว่าทางนู้นนิดนึงใช่ค่ะ แต่ว่ามันก็ง่าย เพราะว่าเหมือนเราเข้ากันแค่คลิกๆนิดหน่อยก็หาเหลี่ยมอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะลื่นไหลค่ะเหมือนเราก็สนิทกันอยู่แล้วด้วยค่ะ
นอก
ก็เลยค่อนข้างจะ คุยกันง่ายเนาะ ใช่
นี่ถือว่าเก่งครับถือว่าเก่งครับสำหรับนักแสดงใหม่
จากแฟนตาซีแล้ว love scene แล้วเน้นอะไรนะคะดราม่าร้องไห้
ดราม่าก็มี
โอ้ดราม่าแน่นครับเมื่อกี้ถ้าได้ดูตัว trailer ไปคร่าวๆเราเล่าดราม่ามันมีเส้นเรื่องครอบครัวด้วยครับมันมีความครอบครัว ความเจอกันเรื่องราวครอบครัวทำให้เขารักกันได้หรือเปล่าเองอะไรอย่างเงี้ยในคู่นี้นะครับคู่นี้ก็โอ้ก็ดูเดือดเหมือนกันในเส้นรักของเขาเองนะครับผมก็อยากให้ทุกคนติดตามอยากให้ติดตามจริงๆนะครับลุ้นไปด้วยกันทางเส้นรักเองเส้นดราม่าเอง ประมาณนั้นครับ
ก็คือเต็มเต็มแน่นอน
ถูกต้องค่ะ
จัดเต็มครับจัดเต็มครับ ผมก็ยังงงเหมือนกันคือตั้งแต่เรื่องที่เราพูดกันตลอดจะสัมภาษณ์ว่าเราวางไว้เล็กๆแต่ก็ไม่รู้ทำไปมันใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนะฮะ
นี่ไงเรา
ประมาณนั้น
เนี่ยเล็กไม่ได้แล้วใช่ไหม
อะไรนะฮะ
เล็กไม่ได้แล้ว
เล็กวางไว้เล็กหมดทุกเรื่องวางไว้เล็กก่อนแต่ก็งงเหมือนกัน
เพราะตอนจบปุ๊บ
เอ๊ะมัน เอ๊ะ
มันใหญ่ขึ้น
เงินในบัญชีหายไปไหน เอ๊ะอะไรอย่างเงี้ย
แต่ก็เต็มด้วยความปัง
ประมาณนั้น ประมาณนั้นครับขอบคุณครับ
อยากให้แบบว่าแต่ละคู่อะค่ะ ฝากคู่เราหน่อยสิคู่เราเนี่ยเป็นยังไงบ้าง
ค่ะก็ฝากของคู่เรานะคะ ก็อยากให้ทุกคนค่ะรอดูคู่เราละกันว่า คนสองคนที่เขาปากแข็งกันทั้งคู่อ่ะเขาจะรักกันได้ยังไงแล้วในโลกความฝันกับโลกความจริงอ่ะ คนสองคนเนี้ย มันจะมาโคจรมาแบบรักกันได้ยังไงก็ต้องรอดูค่ะก็อยากให้รอลุ้นกันกับพวกเรา
เราจะเรียกคู่เราว่าคู่อะไรดี
พูดอะไรดีอ่ะ พูด เพื่อนรัก
ใช่หรือเปล่า
ก็ไม่เพื่อนนะไม่เพื่อน
เออ
มันเพื่อนก็เพื่อน
เพื่อนเหรอ
เพื่อนขมๆหน่อย
อ่าแสดงว่าคู่นี้แอบดราม่าจัดแน่
ครับ
ค่ะ
คู่นั้นล่ะคะ
คู่นี้ก็จะตัด feel กับทางโน้นนิดนึงค่ะ ในเส้นเรื่องของเราก็คือเราจะรักกันไปแล้ว แล้วก็จะเป็นความน่ารักในเรื่องมากกว่าในการแบบ
ใช่
ความรักของเราสองคนอาจจะส่งผลไปถึงคู่เขานิดหน่อยอะไรอย่างนี้ แล้วก็มีความชัดเจนค่ะ ถือว่ากุ๊กกิ๊กน่ารักเนาะของเรา
ใช่ใช่
อันนี้ก็คือคู่อะไรคู่หวาน
ใช
ใช่ค่ะเพราะว่าเหมือนความรักของเราอะค่ะจะสะท้อนถึงคู่เขา
่
แล้วก็คู่ของเราเนี่ยจะมีบอกอะไรกับเขาไปเพื่อเตือนสติกับเขาใช่
น้องเซนนอกจากสองคู่นี้แล้วยังมีนักแสดงอีกมากมายเลย
เยอะ
จริงๆมีอีกเยอะมากๆเลยครับเราก็จะมีเรื่องราวที่ไม่ใช่แค่สองคู่นี้เองครับที่เล่าอยู่ในเรื่องจริงๆอยากให้ติดตามทุกตอนนะเพราะว่าในทุกตัวละครที่เราใส่เข้ามาคือเข้มข้นจริงๆนักแสดงรุ่นใหญ่หลายท่านก็มาเล่นในเรื่องนี้ด้วยก็เรียกว่าความเข้มข้นครับแบบเรียกว่าได้ปล่อยพลังการแสดงกันพอสมควร
ตอนนี้เรามีกี่ตอนนะคะ
ตอนนี้12กันคร่าวๆครับแต่ว่าเอ๊ะยังพูดไม่ได้ดีกว่า
spoil
จริงๆผมจริงๆจริงๆเราดูกระแสครับเราดูกระแสครับถ้ากระแสดีเราก็จะอาจจะมี EP พิเศษกันหรือเปล่าอะไรเงี้ยครับเดี๋ยวผมขอไว้ว่ากันไว้ว่ากัน
โอเคกันฝากเนี่ยค่ะฝากให้แฟนเราติดตามใกล้
ครับผมอ่ะถ้าฝั่งนี้ฝากดีกว่าให้น้องๆฝากดีกว่าครับ
ค่ะก็ฝากติดตามซีรีส์ฝันรักห้วงนิทราด้วยนะคะ จะ on air ทุกวันพุธเวลา4ทุ่ม15ค่ะ ทางช่อง 3 กด 33 ดูมือถือกด3พัทชมแบบ uncut ได้ที่ YouTube idolfactory Official ค่ะ
ค่ะก็ยังไงนะคะ ก็ฝากติดตามด้วยนะคะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับพวกเราแล้วก็นักแสดงทั้งหมดด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับฝากติดตามด้วยครับ
อ่ะเราฝากคุณเนี่ยหน่อยนะเดี๋ยวจะมีติดตามกันเนาะ